ถ้าปรับตัวได้เร็วนะครับก็จะมีโอกาสที่จะลุ้นเบียดแย่งลงเล่นในเจลีกอย่างแน่นอนนะครับแต่ทีนี้ว่าก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับโดยชุดนี้ไม่มีแกนหลักจากซีเกมเลยนะครับซึ่งก็จะมีแข้งหน้าใหม่ๆเนี่ยถูกเรียกมาติดในเที่ยวนี้นะครับแต่ว่า สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่ประเด็นแรกกันหน่อยนะครับก็ได้กำหนดการบินไปเจลีกสักทีนะครับสำหรับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานั่นเองนะครับหลังจากที่รอวีซ่าอยู่นานหลายอาทิตย์เลยนั่นเองนะครับล่าสุดได้รับใบอนุญาตทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าบุ๊กเนี่ย โดยมีหมายกำหนดการนะครับเดินทางในคืนวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับในเวลา 3:35 น.นะครับโดยจะไปเปิดตัวเป็นแข้งอุระวะอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเที่ยวบินที่ NH850 นะครับใครเป็นแฟนๆของเจ้าบุ๊กเนี่ยก็เดินทางไปส่งเจ้าตัวได้ตามหมายกำหนดการนี้นะฮะซึ่งเจ้าบุ๊กเองนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับเซ็นสัญญากับอุระวะในสถานะยืมตัว 6 เดือนด้วยกันนะครับตอนนี้เนี่ยเจลีกเตะไปแล้ว 22 นัดก็มีโอกาสให้เวลาลงสนามอีก 12 นัดนะครับจริงๆเนี่ยน่าจะไปให้เร็วกว่านี้ด้วยนะครับแต่มันติดปัญหาเรื่องของวีซ่านั่นเองนะครับที่ล่าช้าหน่อยทำให้เจ้าบุ๊กเองก็รอแล้วรอเล่านะครับนะฮะหลังจากที่เปิดตัวไปได้พักใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าก็ได้วีซ่ามาเสียทีก็แน่นอนว่าก็ต้องรีบบินไปเลยนะครับแต่อย่างไรแล้วเนี่ยเจ้าบุ๊กเองก็ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมร่างกายไปพร้อมแล้วนะครับรอไปเรียนรู้ระบบอะไรนิดหน่อยเท่านั้นเองครับเพื่อที่จะลุ้นลงสนามนะครับในการเป็นแข้งไทยในเจลีกอีก1คนนะครับแต่ถ้าถามผมว่าโอกาสลงสนามในอีก12เกมที่เหลือเนี่ยยากไหมผมตอบได้เลยว่ายากมากนะครับกับการที่จะต้องใช้เวลาปรับตัวปรับระบบแล้วก็ปรับเรื่องของความเป็นอยู่อะไรนิดหน่อยนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าก็อยู่ที่ตัวเจ้าบุ๊กเองด้วยว่าจะปรับได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าปรับตัวได้เร็วนะครับก็จะมีโอกาสที่จะลุ้นเบียดแย่งลงเล่นในเจลีกอย่างแน่นอนนะครับแต่ทีนี้ว่าก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็อาจจะมีให้ลุ้นไปลงเล่นในฟุตบอลถ้วยอย่างเช่น AFC Champions League อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ต้องลุ้นให้อุระวะเนี่ยผ่านรอบเพย์ออฟให้ได้แล้วก็เข้าเล่นรอบแบ่งกลุ่มให้ได้นะครับเพื่อที่จะได้ไปเล่นในเรื่องของตรงนั้นในช่วงปลายปีนี้นั่นเองนะครับก็รอติดตามให้กำลังใจให้กับเจ้าบุ๊กนะครับในการไปผจญภัยในเจลีกนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้เป็นอีกแข้งไทยนะครับที่ได้ไปลุยเจลีกสำหรับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะไปกันที่ประเด็นนึงครับไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุด U23 กันหน่อยนะครับที่เตรียมลุยศึกอาเซียนคัพนะครับซึ่งเราเป็นเจ้าภาพนะครับที่จังหวัดระยองซึ่งจะเริ่มฟาดแข้งในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าข่าวเงียบมากนะครับไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเท่าไหร่เลยนะครับแล้วเหมือนกับลืมไปเลยนะครับว่ามีเตะด้วยนะฮะโดยชุดนี้ไม่มีแกนหลักจากซีเกมเลยนะครับซึ่งก็จะมีแข้งหน้าใหม่ๆเนี่ยถูกเรียกมาติดในเที่ยวนี้นะครับแต่ว่าก็จะมีแข้งแกนหลักอย่างทรงชัยทองฉ่ำนะครับก็จะสวมปลอกแขนนำทัพใน รายการชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ด้วยนะครับโดยทางทรงชัยเองได้เปิดเผยในการฝึกซ้อมกับเพื่อนๆชุดนี้บอกว่าเพื่อนๆในทีมชุดนี้เนี่ยก็มาจากหลากหลายสโมสรเลยนะครับสิ่งสำคัญก็คือเราต้องพยายามปรับจูนเข้าหากันให้เร็วที่สุดแล้วก็มีความพร้อมให้มากที่สุดก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับสำหรับในเรื่องของการเป็นกัปตันทีมเนี่ยทางเจ้าทรงชัยเขาบอกว่ามองว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่เป็นทีมอยู่แล้วนะเราทุกคนก็ต้องพยายามช่วยกันนะครับคอยสื่อสารให้เสียงกันในสนามนะครับรวมถึงช่วยเหลือกันในเวลาฝึกซ้อมและก็นอกสนามด้วยนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรืออะไรก็ตามแต่นะครับตนเองแล้วก็ทุกคนในทีมก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความเข้าใจกันนะครับที่เราจะต้องเข้าหาการศึกษากันให้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็ซ้อมมื้อที่2แล้วนะครับหลังจากที่เพิ่งมารวมตัวกันเมื่อวันที่9นะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุด U23 จะมีโปรแกรมประเดิมสนามในวันที่17สิงหาคมนะครับนัดแรกจะดวลกับเมียนมานะครับเตะที่ระยองสเตเดียมเตะดึกหน่อยนะครับ2ทุ่มตรงนะครับถ้าใครมีเวลาว่างก็โฉบๆไปให้กำลังใจน้องๆได้นะครับที่ระยองสำหรับทีมชาติไทยชุด U23 ที่จะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ